พันตำรวจตรีอรุณสภานนท์สารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยาเปิดเผยมาตรการดูแลนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนบริเวณชายหาดพื้นที่เมืองพัทยาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ว่าหลังจากที่เมืองพัทยาได้มีการล็อกดาวน์เมืองพัทยาและมีการปิดพื้นที่ชายหาดในระยะเวลาหนึ่งและเมื่อวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมาทางคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดชลบุรีซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานคณะกรรมการได้ประกาศผ่อนปรนระยะที่3ในการเปิดสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงชายหาดทุกแห่งทั้งนี้พันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาได้มีการเตรียมรองรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนบริเวณชายหาดด้วยกัน3ด้านคือ 1 ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโดยได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจชุดปฏิบัติการพิเศษและชุดเคลื่อนที่เร็วเพิ่มเติมตามชายหาดบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวที่มีประชาชนอยู่เป็นจำนวนมาก2 ด้านการจราจรได้มีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตามแยกต่างๆพร้อมจัดชุดเคลื่อนที่เร็วในการอำนวยความสะดวกตรวจสอบสภาพการจราจรบนท้องถนนซึ่งหากพบมีการจราจรหนาแน่นก็จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว 3. ในด้านมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ได้มีการประสานทางอำเภอบางละมุงและเมืองพัทยาในการจัดชุดประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ประกอบการร้านค้าและร่มเตียงบริเวณชายหาดให้ยึดถือปฏิบัติในการเว้นระยะห่างทางสังคม
ทางของรถพยาบาลนะครับ ตรงนี้เผื่อ นักท่องเที่ยว